สวัสดีครับ ผมจุติฮุนนะครับ วันนี้เราอยู่กับ www.passivead.com นะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการสมัครใช้งานกับ www.passivead.com นะครับ ดูว่าเราจะมีขั้นตอนและก็วิธีการสมัครยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มกันเลยนะฮะ ไปที่เบราว์เซอร์ของคุณนะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome Firefox นะฮะ หรือว่าอะไรต่างๆ นานาที่เขานิยมใช้ในตอนนี้นะครับ ขอแนะนำนิดนึงนะฮะ เราจะไม่แนะนำให้ใช้ในส่วนของ IE หรือว่า Internet Explorer ในการเข้าหน้าเว็บนะครับ มันอาจจะมีปัญหานะฮะ ตอนนี้ผมใช้ Google Chrome ครับ ก็เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ แล้วไปที่ช่อง address นะฮะ พิมพ์ครับ www.passivead.com นะครับ passivead.com แล้วก็กด enter ครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นหน้าหลักของ passivead.com นะครับ เขาก็ประมาณว่าจะบ่งบอกถึงบริษัทนะฮะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆที่เราควรจะรู้นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ การสมัครครับที่เราพูดถึงนะฮะ ให้ดูในส่วนของแถบที่เป็นเมนูนะครับ ไปหัวข้อสุดท้ายนะครับ Join Now ครับ คลิกเข้าไปเลยฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาดูนะฮะในส่วนของข้อมูล Register นะครับ ดูว่าเราจะต้องกรอกอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจาก Sponsor and Position Detail นะครับ หรือว่าเลข ID ของผู้แนะนำนะครับ รวมถึงที่ตั้งนะฮะ มาดูช่องแรกนะครับ Sponsor ID นะครับ จะเป็นเลข 6 ตัวนะครับ แล้วก็คลิกด้านนอก 1 ครั้งนะครับ ตรงนี้เขาจะบอกว่าเป็นชื่อของสปอนเซอร์ของเรานะครับ ตรงนี้ก็ให้สอบถามกับผู้สปอนเซอร์ของท่านนะครับ หรือว่าผู้แนะนำท่านเข้ามานะฮะ เรามาดูในส่วนของ position นะครับ หรือว่าตรงนี้เราจะอยู่ในส่วนของขาซ้ายหรือว่าขาขวาของผู้แนะนำนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของหัวข้อถัดไปนะครับ personal information นะครับ member first name นะครับ ให้กรอกชื่อจริงของคุณไปนะครับ member last name นะครับ หรือว่านามสกุลนะฮะ แล้วก็ถัดมานะครับ อีเมลของคุณนะฮะหัวข้อต่อมาครับ country ครับ หรือประเทศนะฮะ คุณอยู่ประเทศไหนล่ะ ประเทศไทยใช่ไหมครับ Thailand ต่อมาครับ Mobile No นะครับ หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ดูช่องแรกนะครับ เขาบอกว่าเลือกประเทศนะครับ ให้เรามองหา TH นะครับ ก็คือ Thailand นะฮะ ช่องถัดไปครับ เขาให้ใส่เป็นตัวเลขนะฮะ ตัวเลขเท่านั้นไม่ต้องใส่ศูนย์นำหน้านะครับ ก็ 0833191263 นะครับ เบอร์ผมเอง เขาบอกว่าไม่ต้องใส่ศูนย์นำหน้านะครับ ก็ลบศูนย์ออกไปเป็นต้น หัวข้อต่อมาครับ secret question นะครับ ก็คือ คำถามและรหัสลับนะฮะ เรามาดูตัวเลือกครับ เลือกเป็นอะไรดีของผมใช้เป็น pet name แล้วกันนะครับ ชื่อสัตว์เลี้ยงตัวแรกเนาะเขาบอกว่า กรอกคำตอบความลับของคุณต้องจำทุกตัวอักษรแล้วก็เว้นวรรคด้วยนะครับ โอเค เจ้าเปล่า BLOW แมวที่ออฟฟิศนะฮะ หัวข้อต่อไปครับ login detail ฮะ login password นะฮะเขาบอกว่าตั้งรหัสผ่านสำหรับการเข้าระบบสมาชิกนะฮะ ต่อไปนะครับ transaction password ให้คลิกเป็นตัวเลขนะฮะ ก็ผมจะตั้งเป็น 1 2 3 4 แล้วกันนะครับ
ขอขยายความเกี่ยวกับ transaction password นิดนึงนะครับ transaction password คือ password ชั้นที่2นะฮะในการล็อกอินเข้าไปครับ แก้ไขในส่วนของระบบการเงินครับ การโอนเหรียญอะไรต่างๆนานา เราจะใช้ password ตัวนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นจำให้ขึ้นใจนะครับ
ตรงนี้ใครจะตั้งเป็นแบบไหนก็ได้นะฮะ แล้วกด close ครับ ต่อมาครับ spam box question นะครับ หรือว่าระบบป้องกันสแปมนะครับ ให้เราพิมพ์คำตอบนะจากที่เราเห็นนะครับ เขาบอกว่า1บวก6เท่ากับเท่าไหร่1บวก6เท่ากับ7นะฮะ ก็กรอกในส่วนของ spam box นะฮะ ตรงข้างล่างนะครับ ต่อมากดยืนยันนะครับ ยอมรับเงื่อนไขทั้งหมดนะฮะ แล้วกด submit ครับ เพียงเท่านี้แหละครับ คุณก็จะได้ในส่วนของ ID และ Password นะครับ ในการใช้งาน passivead.com นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมฮะ และในคลิปหน้านะครับ เราจะมาดูว่า passivead.com เนี่ยมีลูกเล่นอะไรกันอีกบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ